ก่อนจะไปชมคลิปสนุกๆยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าที่อยู่กับเรามายาวนานหรือว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับก็ขอให้ชมคลิปให้สนุกและอยู่กับเราไปนานๆนะครับ และในอาทิตย์นี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสมุไล073ด้วยนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามาบอกว่ามันทุกคลิปนะขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณสุภัตรานะที่ส่ง donate ทาง TrueWallet เข้ามาบอกว่าค่ากาแฟค่ะขอขอบคุณนะขอขอบคุณมากครับผม ขอขอบคุณคุณซามูไร073อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ส่ง Super Thanks เข้ามานะครับคนนี้ส่งเข้ามาบ่อยมากเลยนะขอขอบคุณครับผม และยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านเลยนะไม่ว่าจะเป็นการส่ง Super Thanks หรือว่าจะเป็นสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะก็ต้องขอขอบคุณมากๆทุกท่านเลยนะครับขอขอบคุณครับผม สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชม World Class Replay กันกับ Chieftain Prototype นะครับซึ่งคันนี้ก็ ไม่ค่อยได้เห็นเอามาลงในเก๋าหรือว่า World Class Replay สักเท่าไหร่ วันนี้ก็เอามาให้ได้ชมกันนะครับซึ่งผู้เล่นชื่อว่า Bigfoot PRD นะครับ อยู่ในแมปชายฝั่งอันเงียบสงบ เกิดทางฝั่งเหนือวิ่งเข้ามาเล่นลาย9ลาย0วิ่งลงน้ำปั๊บไฟติดทันทีนะครับ ในเกมนี้ดีหน่อยตรงที่ว่าไม่มีอาร์ตี้ครับไม่มีจอน แล้วก็อยู่ในห้อง tier 8 tier 9 tier 10นะตัวเองก็เป็น tier 9อยู่ตรงกลางเป็นรถพรีเมียม tier 9ซะด้วยนะครับ เท่าที่เห็นใส่อุปกรณ์มา3ชิ้นก็จะเป็นหัวส้มครับ เพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ โหลดเร็วแล้วก็กลไกนะครับ เข้ามาถึงนี่ด้านหน้าเห็นเป็น E100 ครับ น่าจะเป็นเพื่อนที่เห็นนะ เข้ามาในจุดนี้ ค่อนข้างจะดีนะครับแต่เจอกับ E100 นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ชะโงกขึ้นไปเห็น IS6B IS3 เวอร์ชัน2ด้วยนะครับ คันแรกที่เล็งครับแหม คันนี้เดียวกันนะIS3 เวอร์ชัน2ครับซัดเข้าไป382ด้วยลูกทองเอาลูกทองมา35นัดลูกธรรมดา18นัดแล้วก็ HE อีก6นัด ปีนขึ้นมาขนาดนี้เลยจะยิงหรือเปล่าเอาเห็น T95 ด้านหลังครับ ยิงครับซัดเข้าไป403นะมีคนสวนเข้ามาก็ยังไม่โดนนะครับโอ้โหถือว่า ค่อนข้างจะดีนะ โอ้บล็อกได้ครับแล้ว IS-6B ครับพยายามจะจิกหัวแต่ว่านัด มันลูกกระสุนมันเหินข้ามไปทางซ้ายมือมีลอเลียน 50T ระยะไกลด้วยนะครับ ปีนขึ้นมาอีกทีครับเห็น IS-3 เพิ่มขึ้นมาอีกคันหนึ่งครับ ระยะการมองใช้ได้เลยนะใช้ได้เลย พยายามจะจิกหัว IS-6B แต่น่าจะเหินเหมือนเดิมนะครับ เป็นลูก APCR ทั้งลูกทองทั้งลูกปกติเลย แล้วดูการคุมเป้านี่ค่อนข้างดีนะครับเพจล่างเพจหน้าครับ383แหม่ ลายนี้นี่เยอะนะ ด้านหลังก็เยอะโอ้บล็อก E100 ได้ด้วยนะครับแล้วก็จิก IS-3 เวอร์ชัน2ไปอีกนัดหนึ่ง394หัวแข็งเอาเรื่องเลยคันนี้ ปีนขึ้นมาโอ้โหเพียบครับเพียบจริงๆนะ พยายามจะยิง IS-6 เพจล่างไป413คมๆครับแม่ ปืนคุมเป้าค่อนข้างดีนะ อีกสักนัดหนึ่ง412ครับ บล็อก E100 ด้วยนะโอ้โหบล็อกเป็นว่าเล่นนะตอนนี้บล็อกเป็น 2,600 ด้วย แล้วก็ช่วยทีมเปิดให้ด้วยนะ แจ่มเลย แจ่มจริงนะ IS-3 เวอร์ชัน2แหมนัดนี้ เด้งครับยังดีว่ายังบล็อกได้อยู่นะ E100 ก็พยายามยิงเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะก็บล็อกได้อยู่นะ E100 นี่ใช้ปืนท็อปซะด้วยนะบล็อกทีหนึ่งนี่750เลย ชะโงกมาอีกทีหนึ่งโอ้โหเห็นยัน T95 โอ้โห นี่ขนาดมองไม่สุดเส้นนะ ลอง E100 เหรอเอา IS-3 ดีกว่านะแต่นัดนี้เงียบครับ น่าจะมีปลิวอยู่บ้างนะครับน่าจะมีปลิวอยู่บ้าง ชะโงกอีกทีหนึ่ง แล้วก็เล็ง เน้นๆแต่ก็ยังเด้งครับพยายามจะเจาะแก้มของ IS-3 เวอร์ชัน2นะ แต่ก็ยังเด้งครับ เอาใหม่ครับ นัดนี้เข้าเป้าครับ431 อีกสักทีแก้ม เด้งครับ มีเด้งเด้งอยู่บ้างนะ พยายามจะจิกแก้ม IS3 เวอร์ชัน2เหมือนเดิมครับ383ในเกมนี้ก็ดูทรงๆนะคือทางฝั่งเหนืออีกฝั่งหนึ่งก็ มีคนเล่นน้อยมีคนเล่นน้อยจะบอกว่าไม่มีคนเล่นมันก็มีอยู่นะแต่เล่นน้อยส่วนใหญ่มาเล่นตรงฝั่งนี้กันนะครับ IS3 ก็น่ายิงครับแต่ว่ามุมกดไม่ได้จริงๆนะครับมุมกดไม่ได้จริงๆ E100 นี่ยากเลยนะครับยากเลย เพราะว่ามันต้องเจาะสูงๆนิดนึง ก็มีคันนี้แหละครับ ต้องอาศัยความคมนิดนึงนะมันถึงจะแบบ เจาะได้นะ IS3 ครับโอ้โหแล้วปืนรอขนาดนี้อ้าวถอยก็ยิงครับ392ยังดีว่าด้านหลังก็ยังยิงไม่โดนนะทั้ง E4 ทั้ง T95 อ้าวบล็อกได้ครับ นัดนี้ยังไงครับบลายเข้าไปนี่คือยังไงครับ น่าจะไม่เข้าไหม โอ้ยโดนระดมยิงมา เพียบเหมือนกัน นี่ครับเข้ามันต้องอย่างนี้ครับ384ครับ ค่อยๆเก็บไปทีละนัดทีละนัดนะค่อยๆเล่นใจเย็นๆ เลือดก็ยังอยู่ครบนะ อีกสักนัดหนึ่งนี่เรียบร้อยแน่เอ้า เรียบร้อยครับ ถ้าเปิดหัวให้ยิงอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เก็บไปคิวแรกครับ ต่อไปก็ E100 ครับ E100 นี่ยากกว่าเดิมอีกครับ เล็งที่คาดผมนะโอ้โห ไม่ที่คาดผมก็เพจล่างแต่เพจล่างมองไม่เห็นครับ IS3 อ่ะเหลี่ยมนี้ได้ครับแม่แต่น่าเสียดายเด้งเฉยนะครับเด้งเฉยเลย สกอร์3-5ครับก็ยังตึงๆอยู่ครับตึงอยู่แถวเนี้ยตึงทั้งแมปเลย โซนตรงกลางโซนทางเหนือตึงหมดอีกทีนึง เรียบร้อยครับ2คิว คมๆไป บล็อกไป 4,200 ครับยิงไป 4,000 4,300 โอ้โห เหมือนเล่นอยู่คนเดียวนะตรงนี้ E100 ยังไงดีครับ ที่คาดผม มองไม่เห็นนะหายไปก่อนเอาใหม่ครับ เล็งใหม่ครับ เอาตรงไหนดี เจาะแก้มเลยเหรอจะเข้าเหรอ เพจล่างก็แทบจะมองไม่เห็นที่หูยังคม คมกริบครับนัดนี้จิกที่คาดผมไป คือด้านบนมันจะเป็นแถบยาวๆนะผมเรียกที่คาดผม <laughs> คือมันแถบเล็กๆนะเล็กๆจริงๆนะ มันต้องคมจริงๆนะถึงจะ โดนตรงนั้นได้นะ สกอร์4-5ครับ มา เจาะที่คาดผมใหม่ครับ หาเหลี่ยมดีๆหน่อย ได้ครับเหลี่ยมนี้ ประลองความโอ้โห2 นัดเข้า2 นัด สุดยอด สุดยอดมาก อีกสักนัดหนึ่งด้านข้างครับด้านข้างป้อมครับ easy easy ครับนัดนี้ โอ้เพื่อนด้านข้างก็พยายามจะยิงแต่ยิงไม่โดนกันนะ มันต้องคมระดับนี้แหมนัดนี้ไม่โดนครับแหมกำลังจะบอกว่าคม <laughs> แต่ว่ายิงระดับนี้นี่คือแบบ คมใช้ได้นะ easy ครับโอ้โหด้านข้างแบบนี้ก็ซัดสิครับ366ยิงง่ายๆแบบนี้เอาอยู่แล้วครับ ต้องเอาอยู่แล้วครับ กลับมาที่ E100 ใหม่ครับที่คาดผม ครับ346แล้วเหมือนตัวเองเนี่ยจะสูงกว่า E100 ด้วยนะครับทำให้จิกง่ายขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นมาอีกทีดึง เพจล่างเห็นอยู่นิดเดียวด้านหลังใคร E4 วิ่งหนีครับ E4 กำลังถอยเอ้าติดตรงนี้ แหมต้องโผล่มาอีกนิดหนึ่งนะ E100 เห็น ตัวรถด้านข้างแต่ว่าหนาอยู่ เอาตรงไหนดีที่คาดผม แหมเด้งครับ เด้งครับน่าจะไม่โดนที่คาดผมแหละ E4 ดันขึ้นมาช่วยนะครับ เห็นเพจล่างโอ้โหเห็นเพจล่างอยู่นิดเดียวนะ ก็ยังยิงโดนครับด้วยความคมนะ399ไป อีกนัดเดียวครับสำหรับ E100 โอ้โห เอาเรื่องจัดนะคนเดียวเอาอยู่นะตรงนี้ E100 กำลังถอยครับหันด้านข้างป้อมอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เก็บ E100 ไปเป็น3 คิว E4 ครับที่คาดผมยังจิกมาแล้วนับภาษาอะไรกับตุ่มของ E4 ครับ Easy ครับ E4 นี่ Easy ครับ โอ้แต่ E4 เก็บเพื่อนนะไม่รู้ว่าเพื่อนเขาไปยิงยังไงไม่โดนนะ จิกตุ่มเหมือนเดิมอ่ะ นัดนี้ไม่รู้ยังไงครับมีเงียบบ้างอะไรบ้าง <laughs> มีโอ้โห T95 ครับโอ้โห E4 ครับ2 นัดครับ2 นัดนี่เลือดหายหวบเลยครับจากเลือดเต็มๆนี่เหลือ500เนี่ยเหลือเลือด500เลยตอนนี้ โอ้โห จิกหัวไปทิ้ง ต้องอาศัยความคมครับ แม่ โดนไป2 ทีนี่ร้องเลยนะ เรียกเพื่อนมาช่วยเลยครับ รอเลี้ยงครับ อันนี้ง่ายหน่อยโอ้แล้วเพื่อนยิงไปโอ้โหเป็นพันนะ สุดยอดมาก ลูกทองหมดแล้วครับเหลือลูกธรรมดาแล้วตอนนี้18 นัดเท่านั้น แล้วเขาก็ดันเข้ามาแล้วนะครับ E4 T95 มาไหม จะมาไหม E4 มาครับโอ้โหน่าเสียดายนะด้านข้าง เด้งเฉย โอเคครับเพื่อนยังเก็บให้อยู่นะ T30 ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณ T30 เลยครับ ช่วยเดฟดีครับ ปีนขึ้นมามองครับเจอรอเลี้ยน 50T ตรงนี้ แหมอยู่ที่นี่ที่เดียวนี่ เดฟยันลูกบวชเลยนะ <laughs> เปิดให้ทีครับโอ้โห T95 เลือดเต็มปริบ T95 เลือดเต็มปริบนะ โดนเข้าไปจังๆทีเดียวนี่กลับลงรถเนี่ยเหลือเลือดอยู่500เอ้าเพื่อนยิงให้ครับสวยๆครับได้มา700ได้ชี้เป้ามา700นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนหน้าที่เป็นชี้เป้าไป8เท่าครับโอ้โหดัน เอ้า4005ก็มา โหลดใหม่เป็น HE เลยครับโอ้โหเห็น405ปุ๊บ HE มาทันทีครับ517ไป ของหวานมานะขนมกรุบกรอบ รอไฟดับเสร็จบล็อกได้ครับ เน้นไปอีก536เหมือนมีคนเล่นลูก HE ยิงเข้ามานะเมื่อกี้ อีกนัดเดียวครับสำหรับ405นี่ กลับลงรถแน่นอน โอ้โหเจอแล้วครับคนเล่นลูก HE ครับรอเลี้ยน 50 ที แหม ลูกธรรมดาครับจิกหัว T95 ไปครับ392คือ T95 นี่ยืนแบบ เปิดหัวให้ยิง easy easy เลยนะ ยืนอย่างนี้ รอเลี้ยน 50 ทีนี่ โอ้น่ารำคาญนะมันน่ารำคาญนะ HE เนี่ย เวลาเหลือไม่ถึง2นาทีครับอ้าวบล็อก T95 แล้วจิกหัวเข้าไป350ครับแล้ว T95 เข้ามาโถมเข้ามาแล้วครับ ต้องเก็บรอเลี้ยงกันครับ ได้ไหมได้ครับเก็บรอเลี้ยงได้พอดีครับ วกมาทางนี้ครับ เข้าด้านข้างด้านหลังของ T95 ครับ จิกหัว เอาแท็กครับยิงไม่เข้าครับแต่ได้แท็กไหม เหมือนจะได้ไม่ได้นะครับ หรือเขาซ่อมแล้วก็ไม่รู้นะจิกหัวไปทีนึงแหมเด้งครับ ลูกธรรมดามันเด้งครับ T30 เข้ามาช่วย สวยๆครับสวยๆครับโอ้โห แหมช่วยกันดีครับ T30 ช่วยกันดีครับ เหลืออีก3คันกับเวลา1นาที10วินาที ตอนนี้ยิงไปแล้ว 10,000 นะ 10,409 นะครับนี่คือ สถิติของ Chieftain Prototype เลยหรือเปล่า เพิ่งเคยเห็นนะ โอ้โห tier 9ยิงเป็นหมื่นแล้วนะครับโหดมากโหดมาก อีก3คันครับ เหลือเวลาอีก40วินาที โอ้โหแล้วเหลือโบลาด T57 Heavy ซู130 PM โอ้โหแล้วเวลาก็กระชั้นชิดเข้าไปเรื่อยๆครับ25วิแล้ว เจอโบลาดครับเก็บโบลาดได้เป็นดีครับเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องหนีจะได้เก็บให้หมด คือ เวลานี้จังหวะนี้ ต้องบวกครับ ต้องบวกให้หมดครับถึงจะชนะครับ โบลาดอุ้ยโดนโบลาดมานัดหนึ่งยังดีว่าแค่ track เหลืองเหลือ3 2 1แล้วหายไปไหนหมดเงียบไปหมดเลยโอ้โหน่าเสียดายแม่น่าเสียดายจริงๆ เสมอไป ในเกมนี้นี่เสมอนะแหมน่าเสียดายจริงๆนะโอ้โหทำดีมาตลอดเลยนะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆเก็บมาทีละนัดด้วยความคมด้วยนะโอ้เอาเรื่องนะคันนี้เอาเรื่องนะถ้ามีเวลาให้มันเนี่ยน่าเสียดายที่ไม่ชนะนะ คือก็ยังดีครับก็เอ็มแตกไปในเกมนี้แล้วก็ได้ Steel Wall ครับกำแพงเหล็กแล้วก็ High Caliber นะครับปืนลำกล้องใหญ่เพราะว่ายิงเป็นหมื่นนะเป็น tier 9ที่ยิงเป็นหมื่นเลยแล้วดูตังค์นะโอ้โหได้มาถึง400,000นะ430,000เลยเยอะมาก <laughs> เยอะมากจริง ค่าประสบการณ์ 6,000 กับ 31 นะครับชื่อในเกมก็ Bigfoot PRD นะครับ ยิงไปทั้งหมด 10,000 กับ 409 damage เลยนะครับนี่ Heavy Tank tier 9นะโอ้โหโหดจริงนะครับ4 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆนี่ 1,262 ดูอาจจะไม่สูงแต่อย่าลืมว่านี่คือเกมที่เสมอ นะถ้าชนะนี่สูงแน่นอนครับอันนี้คือเสมอนะโอ้โห 1,200 เลยนะ ยิงไป44นัดครับเข้าเป้า38เจาะเกราะ27 damage รวม 14,000 นะครับบล็อกไปถึง 6,460 ด้วย บล็อก E100 เยอะมากนะฮะแล้วก็มี assist ถึง 1,800 นะครับ 1,884 เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 16,000 ค่ากระสุน 170,000 นะครับเพราะว่าใช้ลูกทองไปเยอะแหละ เอาลูกทองมาเยอะนะครับเพราะว่าลูกทองก็เป็นลูก APCR เหมือนกัน แล้วก็มียุทธปัจจัยอีก 50,000 นะครับยังเหลือตังค์มาใช้ถึง 190,000 นะครับก็คือ 200,000 นั่นแหละนะครับก็เหลือตังค์มาใช้เยอะนะคันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่ค่อนข้างดีสำหรับรถพรีเมียม tier 9นะ สำหรับ FV 4201 Chieftain Prototype นะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกันเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นคันนี้กันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เอามาฝากกันใน World Class Replay ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ